สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้ผมอยู่ใน Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า Murder Mystery 2 นะครับผม ก็ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับผม
พี่ครับพี่ครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจดีๆ ในการทำคลิปต่อไปนะครับ ไม่งั้นพี่จะโดน
Tung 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 sahur.
เคาะประตูถึงหน้าบ้านพี่นะครับ
มาครับผม เข้าสู่เกม หนึ่งนะครับผมเราเป็น Innocent นะทุกคน ก็เราต้องตามจับตามหาฆาตกรนะทุกคนอาจจะเป็น ตัวเลโก้คนนั้นก็ได้ หรือว่าเป็นตัวผู้หญิงคนนั้นก็ได้นะครับผม ไปไปไป เฮ้ยมีคนฆ่ากันแล้วทุกคน เฮ้ย เออ โอ้ โดนคนแรกเลยทุกคนเออ เออ ทำไมเราถึงโดนคนแรกวะทุกคนไม่เข้าใจ ก็ตัดไปดูเกมที่สองเลยดีกว่าไป มาครับผมเข้าสู่เกมที่สองครับผมเราก็ยังเป็น innocent นะทุกคน โอ้ ตานี้ก็หวังว่าเราจะไม่ตาย ในตาแรกนะทุกคนในคนเป็นคนแรก มาครับ ฆาตกรยังไม่เปิดตัวนะทุกคน ใครเอ่ยฆาตกรแน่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  เฮ้ยฆาตกรฆ่าแล้วทุกคนโอ้โห ไอ้หนุ่มคนนั้นนั่นเอง เราแล้วอ้าวไม่ใช่คนนั้นเหรอ เออ ไอ้คนนั้นเป็นฆาตกรไม่ใช่เหรอทุกคน เอ้ามันบั๊ก เขาเน็ตปิงอ่ะทุกคน เอ้า ฆาตกรเน็ตปิงก็ชิวครับ เรียบร้อยเขาหลุดไปแล้ว อ่ะเกมนี้ก็จบไวเนาะ ฆาตกรเน็ตหลุดนะทุกคน ก็ตัดไปดูเกมที่สามต่อไป มาครับผมเกมที่สามเราก็ยังเป็น innocent นะทุกคน มาตานี้ใครจะเป็นฆาตกร มาดูกันเลยครับผม คุณเป็นฆาตกรหรือเปล่าครับ เนี่ย หนีก่อน ใครเอ่ยฆาตกรใครเอ่ยฆาตกรน่ะ อุ้ย ปืนยิงอะไรครับเนี่ย เฮ้ยใครยิงมั่วครับผมเนี่ย เฮ้ยเจอฆาตกรแล้วทุกคน อยู่ข้างล่าง ได้ปืนแล้วทุกคนเราเก็บปืนแล้วโอ้โห ไอ้ยา ฆาตกรโหดจริงๆเลย ออกมาปุ๊บโดนแทงเลยทุกคน เออเกมที่สี่ครับไปไปต่อกันเลย เอาละครับผม เราได้เป็น murder แล้วนะครับผม เราต้องเก็บทุกคนให้หมดนะ ใครเอ่ยฆาตกร ใครเอ่ยฆาตกรทุกคน เอาแล้วเก็บเงียบครับผม ใครเอ่ยฆาตกร เราไปล่าคนกันเถอะครับผม ไปไปไปหาตัวชาวบ้านเร็ว ยังไงครับยังไง ไหนจ้าเอ้ยปืนตายแล้วอะเอาแล้ว ปืนน่าจะออกนะทุกคน คนนี้ รอซื้อก่อนทุกคนรอซื้อก่อน เรียบร้อยชนะเลย ง่ายจังครับเนี่ย เออ เป็น murder นี่ง่ายจังเลยทุกคน ก็ ตัดไปเกมที่ห้าดีกว่าเผื่อเราได้เป็น sheriff บ้างเป็นมือปืนสังหาร murder มาครับผมตานี้เราก็เป็น innocent นะทุกคน ว่าอยากเป็น sheriff บ้างเลยทุกคน อยากยิงผู้ร้ายนะ แต่เราก็ไม่รู้ว่าผู้ร้ายเป็นใครนะจ๊ะ ยังไงยังไง ใครคือฆาตกรนะ ใครคือฆาตกรครับเนี่ย เอ้ย แปลกๆฆาตกรยังไม่เผยตัวมาเลยทุกคน ใครเอ่ยฆาตกร แปลกๆอ่ะผู้หญิงคนนี้แปลกๆนะทุกคน ยังไงเนี่ย คุณเป็นฆาตกรหรือไม่ มีเสียงปืนยิงแล้วทุกคน ใครยิงวะเอ้ยคนนี้ยิง เก็บเหรียญไปครับผมเผื่อแลกของอะไรได้เนาะ ฆาตกรยังไม่โผล่ตัวมาเลยทุกคน เขาอยู่ไหนกันครับเนี่ย มือปืนเอ้ย โอ้ฆาตกรมาฆ่าผมมาแรกเลยอ่ะเออ ไปดูตามต่อไปกันเลยปะ มาเกมนี้เราจะเป็นอะไรกันครับผมโอ้เป็น innocent นะ สแกนแล้ว error ทุกคน แต่ฆาตกรเริ่มฆ่าแล้ว ใครคือฆาตกรกันเอ่ย เราแอบดีกว่าทุกคนเดี๋ยวเราตายอีกคนแรกตลอดเลย เฮ้ย คนนี้แปลกๆว่ะ อืม แล้วก็มีศพ ตรงนี้ ตายคนแรกเฮ้ยปืนนี่ว่ะ ทำไมเขาไม่เก็บอ่ะ เฮ้ยใช่แล้ว ยิงครับเราต้องมีโล่ยิง ไหนจ๊ะ ว้าย ตายแล้วครับมาดิมาดิมาดิ เฮ้ย คุณเบคอน ไปก่อนนะครับ เฮ้ยเขาหายไปไหน หายไปไหนวะ เฮ้ยอ่ะ อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ เราต้องอายา โดนสวนทายเลยครับทุกคน <laughs> อ่า ตัดไปดูเกมต่อไปกันเลยครับผม มาครับผม มาเกมนี้ก็ยังเป็น Innocent อยู่ทุกคน อยากเป็น Sheriff บ้างทุกคน ใครเอ่ยเป็นฆาตกร เปิดเผยตัวมานะจ๊ะ แบบนี้ก็แคบด้วยทุกคน ถ้าเราหนีเราก็จะหนียากเหมือนกัน แต่ตอนนี้ฆาตกรยังไม่ฆ่านะ ฆาตกรกินเจปะครับเนี่ย เอ้ยเอ้ยเฮ้ย คุณเป็นฆาตกรหรือเปล่า ไม่อยู่กับคนนี้ดีกว่าคุณมันน่ากลัว ใครเอ่ยเป็นฆาตกร เอ้ยเดี๋ยวฆาตกรคนนี้วะทุกคน อ่ะเราก็ผลักไปผลักผลักผลักไปตรงนู้น ผลักคนนี้ไปครับผม ผลักไปผลักไปทุกคน สักพักมาฆ่าผมแบบ สักพักถือมีดมาฆ่าผมไม่เอานะทุกคน ขยับไปก่อนไป แล้วเราก็ต้องขยับ นะครับทุกคน ขยับขยับไปค่อยๆขยับทุกคน มีคนมาร่วมรวมกันกับเราแล้วนะทุกคน ปึ๊บปึ๊บ เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว เอ้ยเราก็ขยับจากนี่มาถึงนี่ก็เก่งอยู่นะ อ้าว คุณ sheriff ทำไมคุณทำอย่างนี้ครับเนี่ย ผมไม่เข้าใจว่าคุณจะฆ่า คุณ มันฝรั่งทอดคนนี้ทำไมครับเนี่ย เขาใส่ FK อ้าว ผมเป็นฮีโร่เฉยเลย What ฮะ อะไรครับเนี่ย โอ้ ไปต่อไปเกมถัดไปกันดีกว่าครับผม เกมนี้ก็ยังเป็น innocent นะทุกคน โอ้เราจะเป็น innocent ตลอดไปไม่ได้เลยเนี่ย อุ้ย พี่โล้น พี่เป็นปะเนี่ย ใครเป็นกันครับ อืม ใครเอ่ยเป็นฆาตกร ใครเอ่ยใครเอ่ย อืม เฮ้ยเกมนี้มันจะเงียบกันไปแล้วนะทุกคนเอ้ย เราผมเห็นดาบอะไรหรือเปล่าเมื่อกี้ จากคนเนี้ย คนนี้แปลกว่ะเฮ้ย ยังไงครับอยากฆ่าผมเลย คนนี้แปลกทุกคน ยังไงเนี่ย เอาแล้ว คนนี้แหละฆาตกรทุกคนเมื่อกี้ผมเห็นถือดาบอยู่ เอายังไงเนี่ย คนนั้นน่ะฆาตกรทุกคน เชื่อผมป่ะ เดี๋ยวผมพิสูจน์ให้ดูเดี๋ยวเขาจะฆ่าผมไหมถ้าผมอยู่คนเดียว คนนี้ไหมเนี่ย ฆ่าผมสิ เมื่อกี้เห็นผมเห็นถือดาบอยู่ ยังไงกันครับเนี่ย ใครเป็นฆาตกรนี่เนี่ยใครเป็นฆาตกร มันจะหมดเวลาแล้วนะ อ้าวจบละ อ้าวจบละน่าจะเป็นคุณมันฝรั่งทอดนะครับผม อ๋อนี่ไงใช่จริงด้วย โอเค
Big.
ต่อไป เกมต่อไปกันดีกว่าครับผม มาครับผม โอกาสเป็น murder 21%เราไม่ได้เป็นเลยเหรอทุกคน โอ้โห เกมมันจะล็อกอะไรขนาดนั้นครับเนี่ยล็อกให้ผมเป็น innocent อะ เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ย เรียบร้อยทุกคน ตายเร็วเลย เออเศร้าใจอะทุกคน ต่อไปเกมถัดไปกันเลย จนกว่าเราจะได้เป็น sheriff หรือฆาตกรอีกรอบหนึ่งนะทุกคน เอาแล้วครับผมเราได้เป็น sheriff แล้วทุกคน กว่าเราจะได้เป็นนะ นานมากเลยทุกคนเล่นมา10 กว่าเกมแล้วเนี่ย เราหาฆาตกรต้องหาฆาตกรนะทุกคน ทุกคนน่าสงสัยไปหมดเลยอะเวลาเราเป็น sheriff อะ ก็โดนฆ่านะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
You look scary. <laughs>
I look scary.
ใครเอ่ยฆาตกรอะโอ้ยหุยแทงสองเลย โอเคเห็นละ ว้าย ว้าย ไปแล้วครับไปแล้วครับ โว้วโว้วโว้วอย่ามาสิมาสิ เฮ้ยหายไปไหนวะ ว้าเดี๋ยวโดนยิง เออ เออ อุตส่าห์เราเป็นอุตส่าห์เป็น innocent อะทุกคน ยังยิงไม่โดนเลย เศร้าใจอะ <laughs> ต้องรอคอย murder แล้วแหละ เราต้องเป็น murder เฮ้ยทุกคนเราได้เป็น murder ว่ะเอาแล้ว เรียกปุ๊บก็ได้เป็นเลยทุกคน ได้เวลาแล้ว ได้เวลาฆ่าแล้ว เราต้องฆ่าคนที่ อยู่โดดเดี่ยวกันก่อนนะ ตรงนี้มีไหมตรงนี้มีไหม ตรงนี้คนเยอะเลย เราต้องฆ่าเงียบๆนะเรามีเวลา2 นาทีครึ่งนะทุกคน อืม เฮ้ยโอ้โห murder Sheriff เห็นทุกคน แย่ละ เอาแล้ว ไอ้ยา ปั๊บไม่โดน คนที่เป็น murder รอบที่แล้วเนี่ยทุกคนเราสับกันนี่ว่า พยามาดิปั๊บ โอ้โอ้ โดนอีกแล้ว เราโดนคนนี้เล่นอีกแล้วอะ เศร้านะทุกคน ก็ประมาณนี้นะครับผมเกม ก็ Murder Mystery ก็จบไปแล้วนะครับผม ก็สวัสดีวันนี้ สวัสดีครับผม บ๊ายบายนะทุกคน